ครับสวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี เสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตหน้างานให้ท่านผู้ชมนะครับได้ ชมอีกรอบหนึ่ง กับกับการขุด เจอหินลูกรัง ไม่ใช่ลูกรังแล้วนะครับตอนนี้คือเป็นแม่รังนะครับ <laughs> โอ้ดู ต้องใช้ตัวช่วย ในการขุดนะครับครั้งนี้ ใช้ริปเตอร์นะครับเจาะ อืม เพราะว่า ปุงกีก็ค่อนข้างจะไม่ลงเลยแหละครับ มัน จะแข็งหน่อย อืม ต้องนำร่องให้ แตกก่อนนะครับถึงจะตักได้ นะครับ พิกัดก็อยู่ที่ อำเภอพยัคฆภูมิวิสัยจังหวัดมหาสารคาม ก็ขุด ได้บางส่วนแล้วนะครับ ส่วนหน้าดินที่เราทำการลอกไว้ก็เป็นภูเขาเลย นี่ดูสภาพดิน ด้านล่างนะครับนี่จะเป็นดินเหนียวประมาณนี้เลย ซึ่งถ้ายิ่งมีดินเหนียวมีลูกรัง เรายิ่งเก็บหน้าดินไว้เยอะ เพื่อที่จะไว้ทับ ดินเหนียว ไว้ทำการเพาะปลูก จะง่ายขึ้นแล้วก็ มีแร่ธาตุ ในการที่จะเพาะปลูก งานแรกที่ เจอแบบโหด นะครับ อาศัย เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะไรที่ไม่เคยเจอเราก็ได้เจอ เราก็จะได้มีประสบการณ์เพิ่มในการขุดแล้วก็หาวิธี เมื่อเจอปัญหา เราจะได้แก้ไขได้ นี่ดูก้อนหิน เบ้อเลย ต่อไปเราก็ ไม่กลัวแล้วครับ ในการขุดจะเจอปัญหา เรื่องหินเรื่องน้ำไม่ใช่ปัญหาของทีมงานของเรา เพราะว่าคุณภาพของเรานั้น เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ประสบการณ์ของเรา มากด้วยประสบการณ์ เราไม่ทิ้งงานนะครับ และก็ ในเรื่องการลอกเก็บหน้าดินก็ ไม่มีการลักไก่ เราจะลอก ออกให้เพียงพอกับ การที่จะ ถมกลับคืน แทบจะไม่เห็น ก้อน ลูกรังเลยไม่มีเลยแหละครับเพราะว่า เราจะ กลบไว้คืน ด้านล่างนะครับ เราเอาเฉพาะหน้าดิน ทำการถมหน้าดินไว้ให้เพาะปลูกได้ง่าย แต่ว่าลูกรัง ถ้าอยู่ใต้ดินเขาก็มีแร่ธาตุของเขา ถ้าเกิดว่ารากไม้ลงไปถึง ก็จะสวยงามแต่ว่า มันต้องเอาหน้าดินไว้ข้างบนก่อน เพราะว่า ต้นไม้ตอนเล็กๆก็ต้องการ ต้องการให้ รากนั้นเดินสะดวกก่อน พอเขาโตเขาก็จะ แข็งแรงเองนะครับเรื่องรากต้นไม้ อ่า ติดตามผลงานของเราต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานเสี่ยเษมรถขุดด้วยนะครับ สนใจก็สอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สอง ห้า สี่ ห้า เก้า เก้า เจ็ด กริงกลางกันเข้ามาเลย ท่านใดที่ต้องการขุดบ่อขุดสระที่ จะเก็บกักน้ำไว้ใช้จริงๆนะครับเรา ประสบการณ์ด้านการขุด เรื่องธนาคารน้ำนะครับตามทิศทางลม นะครับ ไร้ปัญหาในเรื่องการขุดนะครับเพราะว่า ประสบการณ์เรา ขุดมาเยอะนะครับ อย่างเรื่องร่องเล็กๆนะครับ เราไม่ขุดนะครับ จะขุดก็เป็นคลองกว้างๆลึกๆไปเลย เพื่อที่จะเก็บกักน้ำในอนาคตที่ว่าระยะระยะยาว ถ้าทำการแบบระยะสั้นนะครับ ก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้นานก็จะมีการตื้นเขินก็จะต้องมาปรับปรุงแก้ไขตามหลังมาก็จะทำให้เสียเวลาเสียปัจจัยเสียเงินเสียทองอีกนะครับ เราจึงเล็งเห็นความสำคัญว่าขุดทีเดียวคือใช้ตลอดระยะเวลายาวนานเลย ชั่วลูกชั่วหลานไปเลยนะครับ อ่าโอเค ขอบคุณท่านที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ